อันนี้สีเกี้ยร์มันก็เป็นตัวยังไนงะอันก็ปอมเือนกันกับปอมกาอันนี้มียังอันนี้ปลาปลาอันนี้มียังอันนี้หนูหนูอันนี้หนูอะไรเนี่ยมันอะไรนะมันคือ,นอหนอนหนอนอะไรนี่หนอนกแก้วนี่ยังมีสี่เหล็กเอกเอสีเอ่เหล็ก

แกะโก้กิ้โก้แก๊กโก้แก๊กโก้มันมีอย่างน่ะแก๊กโก้มันมีมือมันมีหางเออมีมือมีหางมือมันเหนียวเหนียวได้แก๊กโก้ต่อมาวัดจิตจิตซีเนกโอเมนซีเนกไปนนี่ตัววาลานัสบางคนอ่านว่าตัววาลานัสวาเลนัสน้อนหาย าวาลานุสเหรอมีชาติใดวันบังรูปในข้าวนึงวาลานัทเหรอมีสองอันบ่อันเดียวอันเดียว What is this มันละลายสังเกตว่าลิซ่าตุ๊กแกบ่เออตุ๊กแกขี้เกี้ยมขี้กเกี้ยมมันอยู่ในผามีมือนี่ มือมีมือมีหาอันนี้คือกันนี่มันโตเป็นตัวนางงตัวคิโตกระป้อมนี่มือมือมือมันแปลกแปลกกันต่อมาเอ้กบใหญ่โมเมนต์กบเดินลุกคันคั่าขันค่าขันค่าไม่ใช่มีกระปูดกระปีดนี่ตามโตมันนี่กินบ่ได้แต่อันตรายเดลยลูกภาษากรีว่าธาตุลูก มันกระโดดมันกระโดดใหญ่เลยบอกว่าตำลังพอทอดทอดทอดไม่ทอดเลยลูกทอดทอดเด็ดต่อมา what is this มันะัรนะนี่เห็นมหางมันยาวนี่คือไดโนเสาร์นี่เห็นบล็บเล็บมือมันนียาวเลมือมันบริตัดนี่นี่ตามัน ภาษาภาษาอังกฤษว่าอีกัวนาลูกเมื่อคืนเอาเห็นหางหางมันหางหางไดโนเสาร์มันใหญ่กว่าเอออันนี้เห็นลูกไดโนเสาร์อีกัวนาว่าวตั้มลังพออีกัวนาามันเป็นอะไรอันเดนี่อีกัวนามันมันขึ้นได้เออมันอยู่ตามต้นไม้เห็นบอกมันปีนตามต้นไม้มันมันก็เป็นลิงเนาะเย็เอาว่าตั้ลังพออีกัวนา i g u a n a Very good. Next. What is this? นกนกภาษาอังกฤษว่าไงโอ้ตามันแดงเบิดลูกเบิดแต่ว่าอันนี้หันภาษาอังกฤษว่า horn b i l ลูกตามันยังนะเออขาหอนมันนี่อันนี้เห็นบ่อยปากตามันเป็นยังนะตามเป็นสีแดงเจ้าเห็นบ่ปากมันี่ปากนี ปากมันยาวอปากมันเอาว่าตำลังพอ่ Horn Horn <b> อ hornbill ว่าดังๆ hornbill hornbill very good next <c oughs> what is this นกแก้วแห่สื่อมันว่ามาโครูกนกแก้วมาโคว่าจำลังพอ่อมาโคมาโค yes very good what is t h i s oh batman oh yes very good bat oh ปากมันเป็นอย่างน่ะมีแขวและปากมันมันกินเลือดคนได้โตนี้เลยอ่านตำนักของแบแบทแมนเออแบทโมเมนต์แบทแมนเลยแบทแบทแบทแปลว่าเจี๊ยบลูกเจี๊ยบมันก็เป็นมันก็เป็นมันเป่าแบบไหนมันเป่า วูดวูดสติอ๋อมันมีหางเหรพอดีส์หางหนูสังเกตว่าหนูหนูเมาส์เมาส์หรือว่าแรดนะแรดหางมันสังเกตได้หางก็สังเกตว่าเทวมันจะสังเกตได้ซีดเทวมันก็เป็นตัวซีดหางหางมันเห็นม่นตามนี่ตามดำๆนี่ ตามันดำดำมึงตาตาเป็นตาตาคันว่าเป็นสีขาวเป็นสีขาวสีดำพุ่นอมองคันว่าดูจบแล้วบ้านนี้โอ้ย่างอีกวอดิสติดปลาลอยน้ำวอดิ What าสติดภาษาลาวอ่นไหนอันนี้เป็นปลาเขาเนอะป่ามังกรลูกปลามังกรภาษาอังกฤษอ่านว่า dragon fish เมื่อคืน <ม>แบทแมนแบทแมนกับป็นมังกร <S 1> <S 1> มังกรมันเป่ายังเป่าไฟออกมาจากปากแหละมันกับบินมันบินขึ้นบินฟ้า <S 1> <S 1> อืมอ้าวว่าจำหลังพอนดราก้อนฟิชดราก้อนฟิชดราก้อนฟิชดราก้อนแปลว่ามังกรฟิชแปลว่าปลาเลยดราก้อนฟิชแปลว่า มาตัวนี้นะตัวนี้มันเป็นสีทองเมันเป็นสีทองโอเค thank you but บ e ยฮะหมดแล้ว thank you บายบาย thank you wow ดีดี thank you very much thank you very much see you next video wow wow ดบดี wow ดบดี thank you very much thank you very much see you next video bye bye Uh oh, oh.